พระคาถาเบิกบุญแบบย่อ พระคาถาเบิกบุญแบบย่อบทนี้ท่านให้สวดภาวนาเป็นประจำ เพื่อจะได้เบิกบุญเก่าที่เรามีมาใช้ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Visatti tathāgato visatti avadhāraṇa visatti bhikkhu āgacchanchāmi homi katvā abhisampāyo ānehi paritara amha passavati adhipacca pāya ca nirantara. ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาในภพชาติที่แล้ว จงกลับมาโปรดระบุ ให้ข้าพเจ้าได้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองเลี้ยงดูครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าพบกับความสุขความเจริญด้วยเทอญ